น้องมุมอยากได้ปลาย volume เกาหลีแบบนี้ไปด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าผมบุ๋มยังสั้นอยู่เลยอ่ะอยากดัดเกาหลีอะค่ะแนะนำได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ได้งั้นวันนี้ค่ะทางร้านของเรามีโปรโมชั่นดัดผมนะคะ สองพันเก้าร้อย บาท ฟรีบำรุงฟรีตัดแต่งทรงเรียบร้อย เพราะวันนี้เราตัดผมอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ถ้าอย่างนั้นเราดัดไปด้วยไหม แต่แบบที่น้องบุ๋มดูเอ่อเป็นผมยาว แต่เราจะทำเป็นปลาย volume
ใช่อยากได้เป็น volume อ่าด้านหน้าเป็นเกาหลีหน่อย
สะบัดเกาหลีนะอ่าโอเคได้
สะบัดเกาหลีอะค่ะ
เดี๋ยวพี่ผิมจัดให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแพนมาดูที่ทรงผมตรงนี้นิดนึงค่ะ
อยากได้แบบด้านหน้าประมาณนี้นะคะอยากได้แบบประมาณนี้ค่ะ
อ่าโอเค
ด้านหน้า
ได้เลยได้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ผิมจัดให้ พอดีว่าเรามีโปรโมชั่นอยู่พอดีเลย เพราะว่าเราตัดวันนี้อยู่ที่ ห้าร้อย บาท ถ้าเราดัดด้วยเราเราก็คือจ่าย สองพันเก้าร้อย บาท ฟรีบำรุงฟรีตัดแต่งทรงให้ด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าวันนี้จะได้ทรงผมแบบไหน